วันนี้มาเก็บข้าวโพดครับข้าวโพดในไร่ก็ปลูกมานานแล้วครับ วันนี้มีของแปลกให้เพื่อนดูนะครับ ดูธรรมดาข้าวโพดทั่วไปก็จะ ออกดอกอย่างเงี้ยนะครับออกดอกอย่างนี้ แต่มันมีอยู่ ฝักหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งลำต้นหนึ่งมันออกดอกมาแล้วเป็นฝักก็อยากจะพาเพื่อนๆมาดูผม เพิ่งเคยเห็นนะครับเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกก็เลย อยากจะ ไลฟ์ให้ดูบ้างอยากให้ให้ดูว่าเออบ้านเพื่อนก็มีนะ ของแปลกก็ เรารู้ไว้ใช่เสียหาย อ่านี่นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ ออกดอกข้างบน ฝักใหญ่ด้วยเมล็ดเต็มด้วยนะเนี่ยเมล็ดเต็มด้วยต้มกินได้ ก็ว่าเออ มันแปลกมันแปลกดีนะ ก็ จะว่าเป็น เรื่องโชคเรื่องลางเรื่องเรื่องลาภก็แล้วแต่มัน ผมก็ว่ามันมันแปลกดีก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดู ก็ ส่วนมากมันก็จะเป็นออกดอกประมาณนี้นะครับ เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นไม่โง่นะครับ ครับ ก็ สวัสดี